<laughs> พี่น้องซิวครับ สำบายดีพี่น้องสำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเด้อ
สำบายดีตอน สวยๆบ่แม่นเช้าๆน้องลีก็จะกินหยังพี่น้องเอ้ย
กินยังลูกสาวคน
หากนมาแต่บ้าน
สบายดีป่ะลุง
ที่สำคัญคือน้องเนยตอนนี้
ไม่เห็น
ไปเล่นเอ้ยแม่มเจ้าแห่งใดพี่น้องเฮามาสวยเลยไปเล่นตามภาษาเด็กน้อยนั่นแหละ เดี๋ยวจักหน่อยก็มาดอกเอ้ยแม่มพาไปเล่น ไปหาหยังกะ ไปตามภาษา นั่นมาแล้วมาแล้ว แมม หึ อีเนย อีเนยก็มาแล้ว แมมก็มา แมมก็มาไอ้เนยก็มา <laughs> วันนี้ เขาเรียกเขาเล่นน้ำลังนะ
ถือยาอันถือกระเป๋าถือกระเป๋า
ที่กระเป๋ามา
ถือกระเป๋าแม่ไปได้นะ
สุดเก่าก็ได้อาบน้ำเนี่ย
หาแหละ
<laughs> ไปพี่น้อง ไปกินข้าวแล้วตอนนี้
มาเปิดไปซื้อกับกู กูเอาเงินกู
น้อง ลีได้เฮ็ดมาฝากพี่น้องอืมได้ยังแน่อันนี้นะเฮ็ดกับยังอันนี้
ลูกป้า
อ้าวหมกปลาก็มี
ลูกปลาเงินค่ะ
เอาได้หมกปลาพี่น้อง ป้อเฮ็ดน้องหลีนะ ได้ลายอะไรเลยพี่น้อง
หาทึกไทยบ่อัน
ให้ลุงดูลิจับลุงดูถุงอ่ะ
อืม
อืม
น้องหลีเอาเฮ็ดมาฝากพี่น้องเอ้ย
อุ้ยเตือนมันหลุดมือ
คุณน้องหลีดหลายๆเดี๋ยวมาฝากน้องเนยได้ยังมาฝากแม่
ในกระเป๋า บายดีปะลุงน้องเนย
เดี๋ยวดิไปลุงก่อน
แต่ลูกใช่กระเป๋ากู
โอ้ยได้กระเป๋าสวยงาม
เออหายได้เบิ่ง
น้องแมม
สบายดีป่าลุง
อ่ะมาซิดานี่อยากกินบ่ อ่ะข้าวนอนนี่ มาเออพายเนี่ย
อืม
เออบ่เอาหรอกนะ
ไหนพี่น้องอยากกินข้าวมากเลย
เอ
เอ้ยเอ้ยพายไปแล้วจังงั้นนะนะ
อ
เออลองเบิ่งดู
เจ้างามเลย เจ้าดิยาลูกขา มันขาใครมันอยากขาขา
โทรศัพท์มาอยู่เที่ยงบ่ สากแป๊บ
โทรศัพท์ใคร
สับนี้เลยสับนี้
น้องเนยกินข้าวกับอะไรเมื่อเช้า แม่มันไปกินน้ำมันหรอ
ทางแตงทางนี้
ของเฮา
ทางแตงเอาเอง
ไม่ใช่
ไหนเด้อ
วันนี้น้องเนยได้ถุง
น้องเนยมา
สวยมาก
ว่านี่ ปลาเอาไปปล่อยน้องๆไว้เลยมันฟูองลงองลงเลย
อันนี้เฮ็ดลูกสาว
อืม
รีดเอามาฝากป้าแต่จีตามเนาะพี่น้อง
ให้ใครดัง
อื
ดอกหนึ่งฮัก
ม
อือหือ
ไปหาเฮ็ดมาก่อนนะรอบหนึ่ง
ได้ดอกจุ้มยุหลีเด็ดไก่นะ
ดอกดอกหนึ่งเด่นเด่น
อืม
อืมเอามาเบิดนี่เป็นอะไร แบ่งมาให้แม่ยายเยอะ
ไม่ใหญ่
แม่ยายแบ่งให้บ่นี่
ใหญ่ ใหญ่ไว้หนึ่ง
อืมแสดงว่าได้หลายอะลี
เออป้า
นี่
ป้ามือหนาพาไปหานี่กว่าดิ
รีดมื้ออื่นเช้าเด้อ
อืมไป
สิไปสู่แต่
ไปไปชูแต่
สู่เด้อ
เช้าๆเด้อ
เช้าๆเลย
เออให้คักไปสู่ไปสับ
เออมื้ออื่นเจอกัน
เป็นตามานเนาะ
เนย อิหยังนี่เนย เนย
อาจับบ่ได้
<laughs>
เขาตอบบ่ได้ฟังคักๆได้พี่น้อง
เนย เนย อะไรนี่
ตาบ่ได้อิงว่ะ
เคินมึงไม่เหี่ยว
เคยกินอยู่นี่
หืม
เคยกินอยู่
ขนมที่เราอยากอันนี้
คือขนมหยัง
ก็ยังไข่เลย
น่าถูกจักคักตอบบ่ได้ฟังความ
อืม
ไม่ได้ได้
กินอยู่นี่ กินอยู่
กินเยอะ
ฮะ
บอกพ่อใช่ไหมพ่อถามหันหน้าไป
กินอยู่บ่
บอกพ่อเยอะ
กินอยู่
แล้วสิกินดีบ่ โดย
ด้วย
อืม
โอ้ย
น้อง
เป้าแม่คนนั้น
อืมสิกิน
เลือกได้
สิกินนี่สิกินเบิดอยู่นี่
ให้เรา
กินสองเทื่อบ่จังเบิด
หืม
กินจักเทื่อจังเบิดก่อนเท่านี้
เอาไว้
เอาไว้
บ่จังให้กินบ่ได้ให้เอาไว้
แน่ไหน
กินอยู่
กินบ่เบิดนะก็เอาไว้
เออให้กินบ่เบิดก็เอาไว้สิกินอยู่ซะ
เอ อหูจักตลาดเด้อพี่น้องเด้อ
ปาก่อนนะมักสีดานะ
กินอยู่พอถาม
กิน
กินขนมไข่ก่อนนะ
กินมักขนมไข่หรือขนมมักชิดา
ขนมไข่ให้เพิ่นนี่เนาะ ปรุงก่อนมักสีดาปรุงเบิดปรุงเบิดทุกอย่าง
โอ้อันนี้รสดีไผลิ
ตีไอตีอาหาร
อืม
เราได้หายแล้ว
เอาขนมไข่
เอาโหลดบ่
เนย
เข้ม
เอาขนมไข่
อายุ
เข้มเด้
อายุขน
เข้มเด้
อายุขนมไข่นี่ เนได้เอาเห็นได้เอาไว้
ได้เหรอ ได้ได้เหรอ ขอบใจนะ
เออ
เด้
เอาได้กินขนมไข่เอากินให้เบิ่งดูบาดนี่
ได้กินขนมไข่
ความฝันของเธอเป็นจริงนะไปมื้อใดก็ห่านเขามันเบิด
อืมมื้อนี้ได้กินสมใจหู
โอ้ย อยากกินคำใหญ่หลาย
ค่อยๆแล้วค่อยกินมันสิแข็งได้สินะ
เฮาหมัดพงให้หมอหมอกับอิงเฮานี่นี่แหละ อิงเฮาหมัดพงกับอิงเฮา
อืม
เฮาเฮามาเผาเฮามาตากแดดในนี้ได้รักหัวนี่ อันเฮามาใครอันหัวให้เฮาเผา
เออ อืม
เอออีแม่เออเอออีเนยด้วยจ้ะ มันก็อยู่เที่ยง
อืม มาแต่เช้าบ่วะนี่
เนยสิถาม
โอ้ยแต่สาว
กินอยู่ข้าวผัด
หืม
กินอยู่ข้าวผัด
หืม
โอ้ยกินยำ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 
อย่าพาอย่าพาทาง
ๆเฮ้ย
อย่าแค้นได้เนยบ่ได้มี
แม่ชิมเลยแม่ชิมเลย นี่ก็อยากคือกัน แม่ชิมอยู่บ่
อ้าวปันกันกับเด็กๆเด็กๆเด็กๆซื้อมาสองก้อน
เย็นเนี่ยเนาะ <laughs> มื่อนี้เย็นนี่ลิ
กินงานเนี่ยมาบอกทานไปหาหลีหน้าห้าห้องกระสุนนะคะไปเอามาซีดาให้ก็มานั่งกินเลย
อืม
เล่นผู้เดียวนะ หาอย่าลงเลิกเล่นผู้เดียวนะครับเล่นผู้เดียวเล่นได้ในมันขอบมันนะ น้ำน้องเลิกนะอย่าอย่าลงเลิกเด็ดขาด
อันบาวกี้เราอยู่เทิงโคกมันสิหากเราไม่ได้อยู่คัน
บันกันกับเออแมม อันนี้ว่าให้ให้แม่ ไม่เท่า
ขนมไข่เนาะ
รถกินทำไมจ้ะ
ตอนนี้อยากกินข้าวแต่
เนยชิมนะ ทวงอยู่ปะ คือชีแสบ
กินน้ำแล้วบ้าน แล้วอยากกินคำใหญ่แล้วกินคำน้อย
อืม ของเนยละลายกว่ามือ มือน่ะเพิ่นบ่ได้กินพอซื้อให้เพิ่นแล้วห่อหนึ่งเหมือนมือซื้อให้น้องหลีนะพ่อกับแม่เพิ่นไปกินของเพิ่น อืมน้ำมันหอย
น้ำมันหอยพี่น้อง
ของลาวบ่
สิบหาพัน
ของไทยบ่
ไทย
ของสิบหาพันนี่นี่
สิบเจ็ด
อืมอีแม่ซื้อเออ เออนี่คือหาในโค้งบะ
เอ้ยแม่กระเป๋าเนี่ย
อืม
อีแม่อีแม่ซื้อ
ซื้ออยู่ใช้
กูพา
หากินข้าวก่อน
ถ้าจะแต่ทุก
พ่อ
ก็
อืม
เด็กๆกินขนมไป
เลยพี่น้องเลย
ให้กินขนมไข่เด็กๆสบายดีพี่น้องมาเด้อพี่น้องกินข้าว
มาสวยสบายดีพี่น้อง
อุ้ย มีเด็กหน่อย
เด็กๆก็ประตูไว้ให้หน่อย
มันเหลือมบ่
เด็กๆมันกินแล้วนะอืม
น้องเนยกินกินขนมไข่ปูเบิร์ดแม่ปั๊บใหม่กันนะ
ได้อะไรกินกันเนี่ย ตรวจก่อนหมกปลาอย่าง
มุกปลาน้องหลีดเอามาฝากพี่น้อง
จากหมกปลาอย่าง
กินข้าวเช้าเด้อเพราะว่าเฮามาสวย
ข้าวเช้าพี่น้อง
ข้าวสวยเฮา มีคนแอบส่องเบิ่ง
ปลาอย่างมึงดู เป็นไงคอยแน่
ไปแล้ว หลีดเอามาให้ โกกิโก
อืม ปลาอะไร
ปลา ปลานิลบ่ปลานิลบ่
สงสัย โอเคพี่น้องมาเด้อ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมากินมกปลาซิว เด็กๆอยู่ ข้างนอก กินขนมเด็กๆผู้เฒ่ากินข้าวเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องมกปลาซิวทำไมมกใหม่เลย
มีมุกปลานิล
อืม
จังหน่อยกินแล้วบ่ล่ะ มันจะบุขาว
แบบ
อืมแซ่บอยู่ เออก็พ้นมาตกอยู่สวนน้องหลีไปหาเฮ็ด
ตอนนี้เขาชวนไปหาหน่อไม้พี่น้องเลย โอ้โห พาเขาไปเลาะอยู่ นี่ความหัวใจอยู่บ่ค่ะ
น้ำลายแล้ว
จ้ะ ไปเบิ่งตอนเข้ามา
ควบบ่ได้เด้อ
หาได้ฟังเดียว
อืม
อาจจะถึงมาแล้วลง
มันใจแล้ว
อยู่นอกแล้ว
อืม
อืม <laughs> นี่ว่าอะไรบ้างเนี่ย น้องเนยกับน้องหลี อยู่ข้างนอก เขาน่ะตื่นแต่เช้ากินได้เช้าผู้เฒ่านี่กินสวย
ยัง
อยากฟังนะ หอยปลา ห่างกันดีกันคือเก่า หัวแล้วบัด ต้องไปใช้เล็กหน่อยอะพี่น้อง
ตอนนี้สิบโมงแล้ววะ
แต่ว่า เก้าโมง เก้าโมงสิบโมง
มุกปลาซิวพี่น้อง
ใส่ไม่สมใส่ใบตู้ ใบตู้มีบ่
ไม่รู้สิอยากในหัวเนี่ย
อืม
เหมือนกระปูที่พักแพ้ว
อืมมาแล้ว เมนูที่อยากได้หัวเนี่ยแกงหน่อไม้
นะใส่ปะ เด็กๆ ไปหาใหม่ไปบอก
เรื่องชวนเขาเขาชวนเจ้าแล้ว
เอา
หาแต่เทิงลงลุม
รอหน้ามึงเด้ รีบ มึงขวบมาได้ ขวบมาได้นะ อืม
จะไปเจอไม้แข้งคอเลยคือผ่าไปน้ำบ่
อืม ว่ามันทางกอกอกอ
เนยบ่ไปกับยาเนยนะ เนยบ่ไปกับยา สิไปน้ำบ่หรือแนวใด น้องเนยสิให้ไปน้ำอยู่บ่ ยังมั้ง มันดีปลาเนี่ย
อืม
แซ่บ อืมบัดนี้หายเบิดนี้รถ อันอื่นมันสิบ่ห่วงของ
แล้วก็สิบ่ห่วงของ
เอาง่าย
อิ่มแล้วก็หากินไปแล้ว ข้อยอิ่มแล้วข้อยบ่สนใจนะข้อยหายไปเลย ก็ชิวแซ่บเด้อ
อืม
มีกุ้งนำอีก
ปลาขาวหน่อยนะ อืม มุกปลาซิวพี่น้องเอ้ยเห็นชัดอยู่บ่
ใหญ่ๆเลย มุก เป่งๆ
ปลาซิวปลาขาว ถ้าว่าเรื่องไปหาเล็กๆแห้งกะหายต้องรีดแห้งต้องลบนะ คันเฮาน่ะเบิดแห้งแล้ว อืมเฮาเอือว่าแต่เมื่อคืนน่ะมันมักเขาเนื้อเขานั่ง
ตัวใด
ปลา
อืม เลยแซ่บ
อืม ชิมเบิ่ง ครับค่ะ
เขาเนื้อเขาอยู่ น้องนี่มันได้แต่เฮ็ดหลายเนาะ
อืม เพิ่นได้เอามาฝากพี่น้อง
อืมสิตื่นแต่เช้าเด้อ
รู้จักเอามาฝาก หาเฮ็ดนะ
อืม
แม่มจ้ะตัดไข่ตัดแขนมันแม่ม
<laughs> เดี๋ยวนี้จะเสียง อืม
ถ้าเราขึ้นมา ถ้าเราขึ้นไม่มามาหาเลย
อืม แต่มันเคยตีเขาเคยตีอยู่จ้ะ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องอะไรเด้อมาเบิ่งมาชมพี่น้อง ยิ้มเลยไปหาน้ำใหม่ต่อ ตอนแรกว่า จะไปเอาเท้า
ได้ว่าจะเอาเท้าพี่น้องต้นสวยอย่ามาท่านเขา
ฝนตก
ก็เลย ไปกินข้าวเลยสิไปหาหน่อไม้
อืม
ขอบคุณคุณอะไรพี่น้อง ไปแล้ว
สบายดีพี่น้อง
เสียงเล็กน้อยจะเจียวอยู่นอก